วิธีการติดตั้ง Gold Maker ลงใน MacBook มีขั้นตอนดังนี้ เข้าไปที่โปรแกรม MT5 ไปที่ไฟล์มุมซ้ายด้านบน เลือกที่ Open Data Folder คลิกที่มุมซ้ายที่มีเครื่องหมาย slash เลือก Folder User จะเจอชื่อเครื่องของลูกค้า เลือกชื่อเครื่องที่เราต้องการจะติดตั้ง และไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ Gold Maker ไว้ ในตัวอย่างนี้ไฟล์ Gold Maker อยู่ที่ Desktop จะเห็นไฟล์ Gold Maker รูปดาวสีเขียว มีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างใน ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ ไฟล์ก็จะถูกติดตั้งใน Navigator ด้านซ้ายล่าง หลังจากนั้นให้ไปที่ Tool เลือกที่ Option ในช่อง Expert Advisor ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกทุกช่องแล้วกดโอเค เลือกเปิดกราฟขึ้นมา แล้วลากไฟล์ Gold Maker เข้าหน้ากราฟได้เลยครับ ในช่อง Common ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วกดโอเค ไฟล์ Gold Maker ก็จะถูกติดตั้งแบบนี้เลยครับ การติดตั้ง Gold Maker ใน MacBook ก็มีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ